เมื่อประกบคู่กับคันเบ็ดแล้วมันเข้ากันได้ดีมากเลยครับ ใช่ครับวันนี้เราพามารีวิวภาคสนามกับ DC AIR S24 จากค่าย BPO กันครับ ไปดูว่าประสิทธิภาพการทดสอบภาคสนามที่น้าหนวดพามาทดสอบนั้นเป็นอย่างไรบ้างไปลุยกันครับ
สัมผัสแรกเมื่อประกอบกับคันเบ็ดนะครับ วันนี้ที่เลือกมาใช้ก็คือคันเบ็ดเพียวรัวแชปเพนเมื่อประกอบกับคันเบ็ดแล้ว DC AIR S24 ก็ถือว่าดุดันเลยนะครับ เข้ากันได้ดีกับคันเบ็ดสีโทนเข้มๆแบบนี้นะครับ การจับถือก็ถือว่ากระชับดีนะครับ เป็นรอกขนาดไซส์กำลังดีนะครับ ที่เราอาจจะเห็น body แบบนี้บ่อยๆนะครับ ที่น้าหนวดรีวิวไปนั่นเองนะครับ นี่คือการจับถือสัมผัสแรก สายที่เลือกใช้นะครับ PE 1 สายหน้า 30 ปอนด์นะครับ คันเบ็ดก็บอกไปแล้ว วันนี้องค์ประกอบที่ใช้ในการทดสอบแบบนี้เลย และสำหรับตัวเหยื่อที่เลือกมาทดสอบวันนี้นะครับ 3 ประเภทมีกระดี่ยางนะครับ ประเภทที่1นะครับ crankbait 1 ตัวนะครับ แล้วก็กบยางนะครับ ทดสอบกันแค่ 3 ประเภทนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับเหยื่อประเภทแรกที่เราจะทดสอบกันก็คือกระดี่ยางนะครับ ก็เช็คระยะ run-in กันก่อนเลยนะครับ ระบบหน่วงก็ปรับตามที่เราสามารถทดสอบได้นะครับ แล้วก็ปรับคอ spool ก็ขยับได้นิดหน่อยนะครับ ทดสอบระยะ run-in สำหรับกระดี่ยางเนี่ยสบายๆอยู่แล้วเพราะว่ากระดี่ยางเนี่ยไม่มีการต้านลมนะครับ แล้ววันนี้ที่เราอยู่บริเวณชายหาดเนี่ยก็ ลมไม่มีด้วย ลมสงบลมเงียบเลยล่ะนะครับ ก็ใช้กระดี่ยางนะครับ เป็นตัวเช็คระยะ run-in ไปก่อนนะครับ เพื่อให้ระบบ ต่างๆนะครับ การเคลื่อนที่เนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกปืนนะครับ หรือว่าการเคลื่อนที่ของตัว spool นั่นเองนะครับ ถือว่าจับถือได้ดีนะครับ ด้วยสรีระของตัวรอก แล้วก็ในส่วนของ การวิ่งออกของตัวสายนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับการปรับจูนของแต่ละคนด้วยนะครับสำหรับตัวน้าหนวดเองก็ปรับจูนในแนวมาตรฐานปกติทั่วไปนั่นเองนะครับ นี่คือกระดี่ยางนะครับ การทดสอบแรกนะครับ ก็เป็นการทดสอบภาคสนามนะ เห็นสนามเลยใช่ไหม <laughs> ไม่มีบึงนะครับ ไม่มีน้ำให้ทดสอบนะครับ วันนี้ทดสอบแค่ภาคสนามก็คือลงสนามแบบนี้เลยนะครับ sight cast กันสักหน่อยนะครับ นี่เข้าดงหญ้าไปเลยไม่รู้จะติดหรือเปล่านะ นี่แน่นี่แน่ แต่ว่าไม่ได้ใส่ตะขอเบ็ดไม่ห่วงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มันเป็นบนสนามด้วยนะครับ ถ้ามันติดก็สามารถไปเอาคืนได้นะครับ นี่คือเหยื่อตัวแรกนะครับ ในการทดสอบกระดี่ยางนะครับ ก็ทดสอบในเรื่องของความลื่นไหลนะครับ การทำงานของระบบนั่นเองนะครับ ปัจจุบันนั้นหนวดก็หาวิธีการทดสอบให้มันแปลกๆมากขึ้นนะครับ ทดสอบภาคสนามก็ทดสอบบนสนามนี่แหละ ไม่ต้องลงบึงไม่ต้องลงอะไรกันนะครับ กระดี่ยางก็ทำได้ดีนะครับ sight cast อีกสักหนึ่งทีนะครับ ส่งเหยื่อไปด้วยเรื่องของระยะเนี่ยไม่สามารถกะเกณฑ์ได้ เพราะว่าสายที่เลือกมาใช้งานเป็นสายแบบ สีเดียวกันนะครับ ฉะนั้นก็เลยไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องของระยะด้วยนั่นเองนะครับ เดี๋ยว overhead อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อ run-in ให้เข้าที่เข้าทางก่อนนะครับ ไป นี่นะครับส่งเหยื่อได้ดีนะครับส่งเหยื่อได้ดีเลยนะครับความรู้สึกของการหมุนก็นุ่มดี อาจจะเป็นด้วยเรื่องของรอกตัวใหม่ด้วยหรืออะไรด้วยองค์ประกอบด้านในใหม่ด้วยนะครับแต่ก็ถือว่าให้รสสัมผัสที่ดีสำหรับเหยื่อตัวแรกเลยนะครับนี่คือการทดสอบกับเหยื่อประเภทแรกนะครับกระดี่ยางกับ DC AIR S24 ต่อกันที่เหยื่อประเภทที่2นะครับเหยื่อประเภท crankbait นะครับก็น้ำหนักอยู่ประมาณ rate ใกล้ๆกับกระดี่ยางตัวแรกนั่นแหละนะครับแล้วก็การปรับจูนแล้วครับระบบเหมือนเดิมเลยนะครับก็ทดสอบการตีนะครับการส่งเหยื่อนะครับตัวนี้ก็จะมีอัตราการต้านลมเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยแต่ด้วยสรีระต่างๆของตัวเหยื่อเนี่ยมันก็ไม่ถึงกับต้านลมมากแล้วก็วันนี้อย่างที่บอกนะครับดูสภาพอากาศก็ไม่มีลมนะครับยอดสนนี่ยังเงียบยังนิ่งเลยนะครับการส่งเหยื่อต่างๆของ S24 นะครับก็ทำได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าทางการ side cast หรือว่า overhead นะครับก็ถือว่าทำได้ดีเลยแหละนะครับถือว่าตอบโจทย์การใช้งาน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่กับองค์ประกอบอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นตัวสายตัวคันเบ็ดนะครับแล้วก็ลักษณะการ setting ต่างๆของ ระบบตัวรอกด้วยนะครับก็จะทำให้เราสนุกสนานมากขึ้นนะครับแต่โดยปกติพื้นฐานเนี่ยการตี overhead เนี่ยแล้วก็น้ำหนักเหยื่ออยู่ใน rate เนี่ยให้มันเหมาะสมกับตัวคันเบ็ดด้วยเนี่ยตัวรอกเองก็ให้ประสิทธิภาพของการส่งเหยื่อออกมาได้ดีเช่นกันนี่คือการทดสอบภาคสนามนะครับภาคสนามที่เป็นสนามจริงๆเลยแหละนะครับไม่ใช่บึงนะ <laughs> ไม่ใช่บึงไม่ใช่สระนะครับอย่างที่บอกนะครับโอกาสที่จะไปบึงไปสระอาจจะน้อยหน่อยก็เลยมาทดสอบภาคสนามแบบนี้แล้วกันก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นการทดสอบการส่งเหยื่อหรือว่าการ cast เหยื่อนั่นเองนะครับเราไม่ได้หวังตัวปลาไม่ได้หวังอะไรนะครับจะเห็นได้ว่าน้าหนวดจะสังเกตเห็นนะครับว่าเวลามันอยู่ในอากาศเนี่ยไอเหยื่อประเภทนี้ที่มันมีอัตราการต้านลมมากกว่ากระดี่เนี่ยมันก็จะ มีแขว่งนิดหน่อยนะครับเวลาอยู่บนอากาศฉะนั้นท่าทางในการตีนะครับเวลาเราเจอลมแรงๆเนี่ยอาจจะเปลี่ยนท่า overhead มาเป็นท่า side cast บ้างก็ได้นะครับก็ช่วยได้เหมือนกันในการหลบลมต่างๆนั่นเองนะครับนี่คือเหยื่อตัวที่2นะครับประเภท crankbait นะครับน้ำหนักอยู่ประมาณสัก13 กรัมหรือว่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับ กระดี่ยางนั่นแหละนะครับก็ถือว่าทำประสิทธิภาพได้ดีในการส่งเหยื่อสำหรับ DC AIR S24 นั่นเองนะครับ นี่คือผลการทดสอบนะครับเหยื่อประเภทที่2นะครับกับ DC AIR S24 ทดสอบกับเหยื่อประเภท crankbait ครับต่อกันที่เหยื่อประเภทสุดท้ายนะครับนี่คืองานกบยางทั่วๆไปที่เราใช้กันนั่นเองสำหรับงานกบยางตัวนี้น้ำหนักก็จะอยู่ประมาณ 6-7 กรัมนะครับไม่เกินนี้แล้วก็อัตราการต้านลมของมันเนี่ยก็จะมีมากกว่าเหยื่อ2ประเภทที่ได้ทดสอบไปนะครับการปรับหน่วงนะครับน้าหนวดปรับหน่วงให้มันน้อยนะครับน้อยกว่า ที่ 2 ประเภทที่เราทดสอบไปนิดนึงนะครับเพื่อให้เหมาะสมกับน้ำหนักในการ cast เหยื่อนั่นเองนะครับส่งเหยื่อได้สบายนะครับปรับคอน spool ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับเสียงสภาพแวดล้อมอาจจะเยอะสักหน่อยเพราะตรงนี้อยู่ในพื้นที่ของการทำงานนะครับการก่อสร้างแล้วก็บูรณะสถานที่ด้วยนะครับยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะเสียงที่เกิดขึ้นกบยางนะครับถือว่าเป็นเหยื่อที่ได้รับความนิยมอันดับต้นๆของนักตกปลาบ้านเรานะครับน้องๆหนูๆเด็กๆที่เพิ่งเข้ามาในวงการนะครับก็จะเริ่มต้นด้วยกบยางนั่นเองน้าหนวดก็เช่นกันนะครับจุดเริ่มต้นของน้าหนวดก็เริ่มมาจากงานกบยางนี่แหละนะครับน้ำหนัก6กรัม7กรัมตีสบายมากนะครับอย่างที่น้าหนวดบอกจัดองค์ประกอบดีๆนะครับสำหรับคันเบ็ดสายน้ำหนักเหยื่อนะครับการปรับจูนตัวรอกและที่สำคัญประสบการณ์ของตัวเราเป็นสิ่งสำคัญนะครับพยายามออกหมายบ่อยๆพยายามซ้อมบ่อยๆนะครับเพื่อให้เกิดความคุ้นชินกับอุปกรณ์ที่เราใช้นั่นเองนะครับกบยางนะครับจะเห็นได้ว่าขนาดตี sight cast นะอยู่บนอากาศก็ยังแขว่งๆเลยนะครับเพราะว่าถ้ามันมีลมสวนอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ตัวเหยื่อเนี่ยเสียระยะหรือว่าเสียตำแหน่งได้นั่นเองนะครับ เพราะว่ามันมีการต้านลมมากกว่าเหยื่อประเภทอื่นๆที่เราทดสอบกันเอาติดอะไรแล้วนะเอ้ย ขนาดทดสอบภาคสนามนะยังติดนะ <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่ากบยางตัวนี้มันมีตะขอเบ็ดอยู่ด้วยนะครับน้าหนวดไม่ได้ถอดออกเหมือนเหยื่อ2ประเภทที่ผ่านมานะครับแล้วก็ sight cast ก็ไม่มีปัญหา overhead ก็สบายๆอยู่แล้วนะครับสำหรับการตีกบยางนะครับด้วยระยะที่เหมาะสมนะเพราะว่ากบยางเนี่ยต้องบอกเลยว่าเหยื่อที่มีน้ำหนักน้อยนะครับถามว่า5กรัม7กรัมเนี่ยเยอะไหมมันก็ไม่ได้เยอะหรอกนะครับฉะนั้นการหวังที่จะตีแบบโอ้โห40-50 เมตรอันนั้นมันก็เยอะเกินไปนะครับเราใช้อุปกรณ์ให้เหมาะสมด้วยแล้วกันนะครับอยากตีไกลๆก็เพิ่มน้ำหนักเหยื่อหน่อยนะครับเพิ่มความยาวของคันเบ็ดหน่อยส่วน DC AIR S24 นะครับในการประกอบแล้วก็องค์ประกอบต่างๆที่น้าหนวดจัดวันนี้ก็ออกแนวที่หลายๆคนน่าจะจัดกันได้อยู่แล้วนะครับนี่คือเหยื่อประเภทสุดท้ายที่เราทดสอบกันนั่นก็คืองานกบยางกับ DC AIR S24 นะครับทดสอบให้เห็นกันแล้วถึงประสิทธิภาพการใช้งาน
และนั่นคือผลการทดสอบนะครับสำหรับ DC AIR S24 นะครับทดสอบภาคสนามที่เป็นสนามจริงๆเลยแหละนะครับสนามหญ้ากันอย่างนี้เลยนะครับก็ถือว่าการจับถือนะครับรสสัมผัสที่ดีนะครับการส่งเหยื่อทำได้ดีรูปร่างหน้าตาสวยด้วยดูดุดันนะครับเมื่อนำมาประกอบกับคันเบ็ดสวยๆเนี่ยก็ถือว่าเข้ากันได้ดีสำหรับตัวน้าหนวดนะครับการทดสอบวันนี้นี่ผ่านแน่นอนครับและสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับยังมีอีกหนึ่งคลิปให้รับชมกันนะ Internal Component Review หรือว่าการผ่ารอกนั่นเองเพื่อประกอบการพิจารณาการตัดสินใจที่สมบูรณ์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆไปก่อนบ๊ายบายปูนปูน